เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อฉันยังเป็นเด็ก ฉันจำได้แม่นเลยว่าตอนนั้นประมาณ 7 ขวบ บ้านฉันอยู่เชียงใหม่ แถวชานเมืองหน่อยๆ ติดกับทุ่งนา ตอนนั้นเป็นช่วงปิดเทอม ฉันชอบไปวิ่งเล่นกับเพื่อนๆ ที่ทุ่งนาเกือบทุกวัน วันหนึ่ง พวกเราไปเจอศาลพระภูมิเก่าๆ อยู่กลางทุ่งนา พวกเราก็ไม่ได้คิดอะไรมาก แค่แวะเข้าไปดู แล้วก็เล่นซนกันตามประสาเด็กๆ แต่พอตกเย็นวันนั้นแหละ เรื่องแปลกๆ ก็เริ่มเกิดขึ้น คืนนั้นฉันนอนไม่หลับ ฉันรู้สึกเหมือนมีคนจ้องมองอยู่ตลอดเวลา พลิกตัวไปมาก็ไม่หาย จนกระทั่งฉันได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ ข้างหู อยากเล่นด้วย ฉันขนลุกซู่ รีบดึงผ้าห่มมาคลุมโปง พอรุ่งเช้า ฉันเล่าเรื่องนี้ให้แม่ฟัง แม่ก็บอกว่าอาจจะเป็นแค่ฝันร้าย แต่ฉันมั่นใจว่ามันไม่ใช่ฝัน เพราะคืนต่อมาเสียงกระซิบนั้นก็กลับมาอีก แถมคราวนี้ดังขึ้นกว่าเดิม มาเล่นกับเราสิ แม่เริ่มสังเกตเห็นว่าฉันซึมลง ไม่ร่าเริงเหมือนเดิม แม่ก็เลยพาฉันไปหาปู่ ปู่เป็นคนแก่ที่มีความรู้เรื่องไสยศาสตร์ ปู่ฟังเรื่องของฉันจบ ก็บอกว่า ไปเล่นซนอะไรมาแถวศาลพระภูมินั่นใช่ไหม ฉันพยักหน้า ปู่บอกว่าวิญญาณที่ศาลพระภูมิคงจะเหงา อยากมีเพื่อนเล่น ปู่เลยทำพิธีให้ แล้วบอกให้ฉันไปขอขมาลาโทษที่ศาลพระภูมิ พอฉันทำตามที่ปู่บอก คืนนั้นฉันก็นอนหลับสนิท และไม่เคยได้ยินเสียงกระซิบนั้นอีกเลย แต่จนถึงทุกวันนี้ ฉันก็ยังไม่กล้าเฉียดเข้าไปใกล้ทุ่งนาแถวนั้นอีกเลย มันเป็นประสบการณ์ที่หลอนติดตาฉันไปตลอดชีวิต